สวัสดีค่ะช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์วันนี้เราพาทุกคนทุกท่านนะคะก็มาเดินตลาดนัด ตลาดเขียวชุมชนเมืองสุรินทร์นะคะใน ช่วงพายุเข้านะคะทุกคนในวันที่8นะคะวันที่8พฤศจิกายน 2568 นะคะ ฝนก็เหมือนยังเป็นละอองฝนอยู่นะคะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูว่าตลาดมีอะไรบ้างนะคะวันนี้ผักมาแต่ถั่วแล้ววันนี้ อันนี้ก็จะเป็นกลุ่มปลานะคะทุกคน มีปลา มีกระบุกมานะคะ ก็ไม่เยอะเท่าไหร่เพราะว่าพายุเข้าก็คงจะออกหาปลากันไม่ได้หรือเปล่า ก็จะมีประมาณนั้นนะทุกคนปลาโหลดมีปลาโหลดด้วย ฝนตกไม่มีของนะคะทุกคนก็จะได้ประมาณนี้ปลาโหลดจานเท่าไหร่คะนี่ อ๋อ100 กับ 150นะคะทุกคนปลาโหลดนะคะปลาโหลดมาวันนี้ไม่มีของตลาดก็บางๆตานะคะทุกคนเก็บบรรยากาศให้ชมกันก็มีอาหารมาเป็นบางส่วนนะคะ เดี๋ยวเราไปเดินดูว่ามีอะไรกันบ้างนะคะทุกคนนะ นี่เก็บ ให้ชมกัน นะคะ ขอบคุณค่ะ นี่นะคะ แกงอันนี้ก็จะเป็นผักดองนะคะ
ไม่รู้จักกับแม่ ปัดเลย รักแม่มาก
ลูกชิ้นปั้นสดมาอยู่ฝั่งนี้นะทุกคน ลูกชิ้นปั้นสดนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะลูกชิ้นเมืองช้างปั้นสด วันนี้คนน้อยย้ายมาอยู่ฝั่งนี้เหรอคะ นะคะทักทายค่ะทักทายนะคะ นะคะทุกคน ลูกชิ้นปั้นสดนะคะทุกคนอยู่ตรงฝั่งนี้นะคะปั้นสดๆเลยนะคะที่รีวิวให้ชมแล้วนะคะ FC นะคะไปเดี๋ยวเราเดินไปต่อนะคะ นี่ ก็จะมีหมู นี่ ปลาทอดนะคะ ตัวเล็กสวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีค่ะ
ไม่กลัวฝนกันเลยนะ มีปลาส้มมีคนเดียวนะคะ อันนี้ผักออร์แกนิกนะน้ำพริกแม่บุญมาอยู่ฝั่งนั้นนะแล้วก็ผักออร์แกนิกอยู่ตรงฝั่งนี้ปลาทอดนะคะทุกคนไปเดี๋ยวเราเดินนะคะทุกคน เราเดิน ของปลาวันนี้มีน้อยสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
ปลามีน้อยเหรอคะ
หมดแล้วจ้า
หมดแล้วนะเพราะว่า
ปลามาช้าอีกแล้ว ปลาตะเพียนตัวใหญ่หมดแล้วจ้ะ ตัวละ2 โล
มีหมูมีไข่ปลาค่ะวันนี้นะที่ กบนะคะ ปลาซิวไม่มี นะคะทุกคน บ่มีกบเป็นโตเนาะมื้อนี้
วันนี้ไม่มีเป็นตัวเลยค่ะพรุ่งนี้ค่ะ
พรุ่งนี้กบเป็นตัว กินหมอนะทุกคนโอเคไปเดี๋ยวเราเดินต่อนะคะทุกคน เราเห็นนี่แล้วแหละ นี่ อาหารนะคะมีไม่เยอะนะคะทุกคน ปลากายให้หน่อย
ได้ครับ อ๋อหยิบแป้นเนาะ
อันกินบาทนี่
เออ
10 บาทเนาะ
เออ10 บาท
นี่ปลาบ่
ปลาที่ตอกมัดเส้นเดียวเป็นปลา
40 บาท
เออเอา40 บาท
50ได้6 ห่อไหม
โอเคให้เลย
เอาปลาอย่างเดียวนะ
โอเคครับปลาอย่างเดียว
ไม่เอาสดๆให้หน่อยก็ได้
เอาสดๆให้หน่อยก็ได้
เอาสดให้2 อันก็ได้ไม่เนี่ยใส่ตรงนี้น่ะ
มันหมดแล้วนะครับ ไม่คือหมายความว่ามันย่างหมดแล้ว
อ๋อโอเค
ครับผม
ไม่เป็นไร
ขาย50 บาทครับผมคุณพี่ อันนี้เป็นหมูนะครับเนื้อมาจากนี้โอ้นี่นะ
นะคะทุกคน
เป็นเนื้อครับผม
ปลาส้มปลากายนะคะทุกคน
นี่เป็นเนื้อนี่ โอเคครับได้ครับ
เก็บ3 อย่างนะคะ เดี๋ยวไปดูหน้าตาข้าวจี่เจ้านี้จะไม่เหมือนใครนะ ข้าวจี่มีสีม่วงด้วยนะทุกคน นี่นะคะข้าวจี่ของป้าแกแล้วก็มี อันนี้เขาเรียกอะไรไส้อั่วเหรอ
ใช่มีทั้งมีไม่ใช่หม่ำค่ะพี่หม่ำกับไส้กรอก
หม่ำกับไส้กรอกนะคะทุกคนอ่านฝนเราเลยตมหน่อย พักขักเลยนั่นวะ
เด้อนะเมียได้จ้า
ห่วย
ไม่ได้กินไวตามิลนะ
ห่วย ขออากาศเลย <laughs> เนี่ยนะคะปลาทูครับปลาทู ย่างเบื่ออยู่ ฉันกินแบบกินจุกๆเลย โอ้มือนี้มีขนมมานำตัวมือนี้ โอ้เค อะไรนะคา ใช่ไหม
กาก้าค่ะ
คาก้า โอ้
กาก้า homemade ค่ะ
คาก้า homemade นะคะอันนี้ก็ชินโจหมูแดดเดียวนะคะทุกคนอยู่ตรงจุดนี้นะคะวันนี้มีคนมี มาขายด้วยนะคะทุกคนลูกสาวบ่ โอ้ยลูกไผ่บ่ โอ้ไปตาหักแท้ ทุกคนเอาข้าวเหนียวไอ้เนี่ย ข้าวเหนียว
ห่อหนึ่งนะคะ
ยืนตรงนะทุกคนเคารพธงชาติก่อนนะคะ นะคะทุกคนเคารพธงชาติเสร็จเดี๋ยวเราเดินต่อนะ ไปดูฝั่งนู้นก่อน นะคะทุกคน ตลาดก็จะประมาณนี้นะคะ วันนี้อาหารทะเลมาช้านะทุกคนอยู่ตรงจุดนี้นะคะเพิ่งมายังไม่ได้เปิดกล่องเลยนะคะ ไปแล้วทุกคน สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราเดินนะทุกคน บรรยากาศตลาดก็จะประมาณนี้เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นก่อน ตลาดค่อนข้างที่จะโหวเหวเพราะว่ามันช่วงพายุเข้า แม่ค้า ที่ไกลยังไม่มานะทุกคน ก็ส่วนมากก็จะเป็นแม่ค้าอยู่ที่ใกล้ๆมานะคะ ฝั่งนี้เดี๋ยวเดินทางออกไปฝั่งนี้นะคะก็คือ ก็นี่คือบรรยากาศตลาดในวันที่8นะคะ ในวันที่8 พฤศจิกายน 2568 นะคะ ช่วง พายุเข้าก็จะมี789นะคะทุกคน789ก็เลยบรรยากาศก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ เพราะว่า เดินให้ชมกันนะคะ ค่ะฝั่งนี้ เนี่ย มีไม่เยอะค่ะทุกคนมีไม่เยอะเดี๋ยวเราไปกินกาแฟ ฝั่งโน้นกันนะคะ นี่นะคะ ผึ้งก็จะมาอยู่ตรงนี้ เนี่ยนะคะ ผงลงเม็ดหรือเปล่า นะคะทุกคน ยังมีผึ้งนะทุกคน ของนี้นะคะ นี่คือบรรยากาศตลาดนะคะ ตลาดนัดตลาดเขียวชุมชนเมืองสุรินทร์นะคะก็ มี ของสินค้ามาขายประมาณนี้นะคะการเดินตลาดก็ค่อนข้างบางเบานะคะเข้ากับ ช่วงพายุนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะเก็บบรรยากาศให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมกันนะคะ นี่นะคะทุกคน ผ้าไหมตรงนี้ไม่มา นี่หายไปหลายร้านเลยนะทุกคนหายไปหลายร้านเลยนี่คือบรรยากาศนะคะช่วงพายุเข้าตลาดพายุเข้าก็จะเป็นประมาณนี้เก็บบรรยากาศให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมกันในวันนี้นะคะ ต้องขอบคุณ FC ทุกคนทุกท่านด้วยนะคะที่เป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเรานะคะ นะคะ ประมาณนี้นะคะตลาดนะคะ <laughs> นี่คือบรรยากาศตลาดเมืองสุรินทร์ตลาดเขียวชุมชนเมืองสุรินทร์นะคะ ก็ เก็บให้กับทุกคนทุกท่านได้รับชมกันในวันนี้นะคะ เก็บบรรยากาศแล้ว ชม บรรยากาศตลาดแล้ว อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะทุกคน กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ ไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้แอดมินก็คงขอตัวลงไลฟ์ก่อนนะคะ สุขสวัสดีจะมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะ โชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ